ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ
เปิดจุกแล้วก็ เขย่า ข้นๆแล้วก็เอามากระทุบใส่นี่
สัญญาเต สัญญาคติวิหรติสัมติ
เอามาพกใส่ ตั้งแต่นี้เลย
เตสังขารา
ทำแบบนี้
อนิจจา
ทุกคนเลยนะ ทำแบบนี้อย่างนี้ออก
อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนิจจังเวทนาตถาคตานังอนิจจาวสังขาอุปานะภิกขเวธัมมนิยามตา
ไม่คนด้วย ยืนล่างเลย
สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสมัยติอภิสัมพุชฌตวาอภิสมัยตวา เอเตติสัมมาติวิหรติวิหรติวิหรติอุปาหรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนิจจังภาวาอสัญญโตสัญญาวาสังขาราสังขาราทุกขา ธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสมัยติอภิสัมพุชฌตวาอภิสมัยตวา
เดี๋ยว
เอเสสัมภวาวิหรติ
เดี๋ยวหก วางไว้ข้างต่ำเลย
ติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ
วางข้างล่าง
อิธัมมโวจะภะคะวาอัตถนาโตภิกขุ ปาจิ ทิยังกินติ สัจธรรมให้รู้เนาะคนเราก็เกิดแก่เจ็บตายไม่ได้เกิดไม่ได้คนไม่ได้นั่ง นี่ก็คือสิ่งที่ให้ได้เก็บไว้ได้ดูนะครับ
นั่งอย่างนี้ก็ได้ ไม่เลยพ่อยืนข้างบน ไม่ต้องตามผม
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติ เตสังมูปะสโมสุโข
กับฉาก
อจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสสติ ชุดโทอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกะลิงคะลัง
ปัจจัย
ปัจจัย
ครับ
ที่ว่าให้ไปก็เป็นเนี่ยบทธรรมนิยามเนี่ย
อ่า
ของเราก็ความฝันของเราก็ไม่มีอะไรเนี่ยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
หนีไปซะแล้ว
ครับเนี่ย บทธรรมนิยามพอถึงหาถึงว่าบทดับขันไปก็เป็นนี่ครับ
ใส่บาตรใส่บาตรเลยวางเลยว่ามาทาง
เดี๋ยวไปรับพรที่บ้าน
ครับครับ
อายุโนสุขังพลังนะ สาธุ โยมก็ไปนั่นแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปหารับทำหน้าที่ต่อนะทำหน้าที่ต่อนะเพราะเดี๋ยวไม่ทำให้โยมเราถ้าคนแก่บางทีเขาไม่ได้ไปรับเนี่ยบางทีเขาก็รอนะ
ครับ หลวงพ่อ ครับ
ผมมีตู้กุญแจของที่
อืมครับ
เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเอาไว้ที่รถนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวไว้ที่รถให้โยมเอาไปให้ ไม่ได้เดี๋ยวเอาไว้อยู่ที่กุฏิ
เดี๋ยวต้องเอาไปวันนี้ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉุกละหุกเลย
<laughs> ซอยไหนอ่ะ
ซอยที่8
เออ วัดบุญส่งนี่ใกล้ๆกันเลย
ลุงส่งก็สนิทกันทีปื้นกันเลย
เออก็เห็นอยู่นี่ก็ยังเคยเห็นอยู่แต่ว่าเป็นเกเรยังเห็นหลานยังเห็นกันอยู่แต่จำผมไม่ได้หรอก ผมไปตัวน้อยๆแต่ว่าเป็นวัยรุ่นน้อย
ส่งเยอะมากกับเธอเยอะมาก
ๆเอ้ ย ตลกอยู่นี่แหละแล้วก็ก็อยู่แถวนี้แหละ จำได้อยู่เนี่ย
ห้อยพวกนี้
อ๋อไว้นี่
แล้วเราจะไปลอยอังคารวันนี้นะไป
เดี๋ยวผมจะไปลอยก่อนกลับกรุงเทพเดี๋ยวผมจะไปลอย
เออ
คันคลองเนี่ยแหละ
แต่ว่านะส่งวัน100 วันนะไปทำบุญ100 วันแล้วก็ต้องลอยดีกว่า
อยู่ที่ว่าเรา
เออ แล้วก็ต้องมีขวดไว้
จะเป็นภาระหรือเปล่า
อ่าแต่ว่าเอาไว้ก็ไม่พาอะไรนะ ลอยเพราะเราเก็บไว้แล้วนะใช่ปะล่ะเราเก็บไปแล้วไอ้ข้อไว้ในขวดแล้วไว้ เอาไปลอยเลย
จริงๆคนที่ทำศาสนพิธีเกี่ยวกับศพเนี่ย
อืม
ครับ
อย่างจรัญเนี่ยทำมาหลายงานมากเขาต้องเข้าใจ
อืม
ว่า ต้องใช้อะไรบ้าง
อืม
แต่คือว่าเขาไม่ใส่ใจเลย
แต่รันเก่งไงได้นะ
เก่งแต่ไม่รอบรู้แต่ไม่รอบคอบ
เอามา อ่าอันนี้แต่ไม่ใจเย็น
เก่งแต่ไม่รอบรู้แต่ไม่รอบคอบ ทำงานไม่รอบคอบ
ครับเสร็จพิธี
เทศพิธี
ตอนนี้เราก็เอากระดูกพ่อกลับบ้านตอนนี้ก็เอาขึ้นรถตอนนี้ก็เก็บ
เดี๋ยวถือไว้เดี๋ยวเรากด
ขอบคุณครับมีอะไร บอกเลยว่า
โอ้ โอเค
ครับ
โชคดีกันจ้ะ
ครับ
ไว้เจอกันงานอื่นบ้างเนาะงานบวชงาน
ครับครับ
เจอกันดีๆนะ
แต่งงานขึ้นบ้านใหม่เนาะ
ฮะ เอา